ประกัน อ่านตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
เมื่อพื้นดินเสื่อมสภาพแบบนี้เพราะถูกสารเคมีทำลาย ถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันพลิกฟื้นเกษตรกรไทย ให้เขียวชอุ่มกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง เลือกใช้ โอ ทู ฟลาเวอร์เจน พืชผักผลไม้ใช้ได้ทุกชนิด ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เปลี่ยนวิถีชีวิตให้ร่ำรวยด้วย โอ ทู ฟลาเวอร์เจน เท่านั้น
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ช็อกอีกครั้ง เกษตรกรไทยยังไงก็รวย นี่คือปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดี ที่พืชผักผลไม้ทุกชนิดเรียกหา ท้าพิสูจน์เจ็ดวันเห็นผล เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนด้วยซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่ซีปลดหนี้เกษตรกรไทย สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หก หก ห้า หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สัญญาณเดือดขายตรงไทยปี ห้าสี่ ปีเถาะฟ้าใหม่ เอส Nature เหล่านักขายฟันธงธุรกิจแรงขับเยี่ยม กูรูขายตรงฟันธงปีเถาะ ชี้ต้นปีหลายค่ายเปิดบูธุรกิจแรงผ่าสมรภูมิประกันปี ห้าสี่ ธุรกิจตีปีกสอยเบี้ยสนุกมือ เปิดตำนานเส้นทางลูกชิ้นป่าแซ่สอง สี่สิบ ปีแห่งความอร่อยกล้าท้ารวยด้วยระบบแฟรนไชส์คปภ.เฮียนรับปีเถาะเชือด เอ พี เอฟ เส้นปีใหม่
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการตามหาความจริงในช่วงที่สองของรายการนะครับท่านอาจารย์เดี๋ยวมองมองเศรษฐกิจเดี๋ยวยังเมื่อกี้ยังเกี่ยวกับอเมริกาตอนนี้เข้าไปถึงไทย
ค้างๆยังไม่
ยังถึงไทยยังค้างอยู่ต้องอยากให้อาจารย์โฟกัสที่ประเทศไทยในปีห้าสี่อาจารย์ลองมองดีว่า
ครับ ครับ ได้ครับ ครับ
การลงทุนบางทีนักธุรกิจนักลงทุนต่างชาติเนี่ย
ครับ
มันหนีไปหมด นะครับ การค้าการขายตอนนี้ มันก็ไม่ใช่ว่าจะ เยี่ยมเกินไปอาจารย์ลองมองว่าปีห้าสี่จะมีข้อแนะนำเสนอแนะอย่างไรบ้าง
ครับ คือพูดเห็นเห็นชัดๆนะว่าปีห้าสามเนี่ย ดีกว่าห้าสี่แน่
ครับ
ทำไมผมถึงบอกห้าสี่จะแย่กว่าห้าสามเพราะดูว่าถ้าเราดูตัวเลขเดือนชนเดือนเดือนต่อเดือน ไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ย มันกำลังค่อยๆช้าลง นะอย่างเดือนเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขที่ออกมาเนี่ย
ครับ
มันก็จะเห็นเลยว่าอาการทุกอย่างเริ่มช้าลงแล้ว นะโตช้าลงขยายแต่ขยายช้าลงกว่าที่มาตอนครึ่งปีแรกครึ่งปีแรกนี่โอ้โหขึ้นขึ้นอย่างโพดพลาดเลยนะและหลังจากนี้จะค่อยๆช้าลง นะทีนี้ตัวเลขเศรษฐกิจมันมีสองแบบหนึ่งเทียบกับปีไตรมาสเดียวกันหรือเดือนเดียวกันในปีต่อไปกับเทียบกับไตรมาสถัดไป ที่ต่อเนื่องกันหรือเดือนตัดไปที่ต่อเนื่องกันถ้าอยากดูว่ามันโมเมนตัมมันแรงไหมต้องดูที่มันเทียบ year on year ไม่ใช่ year on year โทษ quarter on quarter หรือ month on month ก็คือเดือนถัดไปไตรมาสถัดไปที่ติดกันเพื่อดูกำลังว่ามันกำลังแรงขึ้นหรือเบาลง ตอนนี้มันเบาลงฉะนั้นผมก็เดาได้ว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยโต แต่ว่าโตไม่มากเท่าปีนี้แน่ผมว่าเดาว่าโตประมาณสัก นี่ขึ้นอยู่หลายอย่างนะแต่ว่าผมว่าประมาณเนี่ย สามจุดห้า ถึง สี่จุดสี่ กว่ากว่า สี่จุดห้า อาจจะ สี่จุดเจ็ด อะไรเงี้ยอยู่แล้วแต่
ถือถือว่าใช้ได้
ก็โตโตเท่าโตตามธรรมชาติของสภาพที่มันเหวี่ยงมาจากปีนี้
ธรรมชาติของเศรษฐกิจ น้ำท่วมมีมีส่วนกระทบไหมอาจารย์
มีมีส่วนครับ
มากไหมฮะห้าสิบสองจังหวัดรู้สึก
มี มีส่วนครับมีส่วนในสินค้าเช่นสินค้าเกษต
สิบล้าน ครับสิบ
รราคาสินค้าเกษตรเนี่ยจะจะขึ้นเพราะของมันเหลือน้อย
ครับ
นะของเกษตรมันเหลือน้อยลงดังนั้นราคาสินค้าเกษตรจะขึ้น
ครับ
มีผลกระทบแน่นอนอันนี้พูดพูดเลยนะว่า ถ้าภาพรวมการเติบโตเนี่ย เราพูดได้เลยว่าโตแต่โตไม่ไม่แรง
ครับ
เมื่อเท่ากับปีปีที่ผ่านมา ถามว่าไล่ลงมารายรายตัวนะ Export เป็นยังไง การส่งออก บอกเลยว่าส่งออกกำลังช้าลง
ครับ
ทำไมผมถึงพูดเช่นนี้เพราะว่าเมื่อเมื่อช่วงที่ผ่านมาตอนต้นต้นปีเนี่ยปีห้าสองนี่ปีปีอะไรนะห้าสาม
ครับ มาสาม
ห้าสามเนี่ยนะครึ่งปีแรกๆเนี่ยโอ้โห export ถีบตัวพูดพูดพูดสมมติโตสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์สมมติเงี้ยนะฮะตอนเดือนตุลาเนี่ยโตเหลือสิบหกเปอร์เซ็นต์
เพราะอะไรครับสาเหตุ
แปลว่ามันโลกเนี่ยกำลังชะลอตัวเศรษฐกิจ
ครับ
ดูดซับสินค้าเราไม่ค่อยได้ เราส่งออกไม่ค่อยได้แล้วเต็มที่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
ฉะนั้นตัวเลขการส่งออกจะโชว์ปีหน้าว่าเบาลง เมื่อเบาลงแสดงว่าเศรษฐกิจที่เพิ่งส่งออกเยอะ
ครับ
ก็จะต้องเบาลงเห็นไหมฮะอันนี้ก็ชัดเจน
ครับ ครับ
การลงทุนล่ะ การลงทุนที่คุณสุทินถามผมนักลงทุนหนีไปไหม บางส่วนหนีแน่นอนหนีไปประเทศอื่นที่เอื้อมากกว่าเพราะเหตุหลายเหตุ นะการเมืองด้วยเรื่องเหตุไอ้ความไม่เรียบร้อยความชักช้าปัญหามาตราพุทธปัญหาอะไรโอ้เยอะแยะ
อัน อันนี้ที่ที่ว่า อุ อุปสรรคต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะถามในช่วงสุดท้ายที่อาจารย์วีระพงษ์เข้ารายการกับผมเกี่ยวกับเรื่องมันติดขัดอะไร
ก็ก็มี ใช่มีเลย ใช่ครับมีมีส่วนแต่ว่าถามว่าการลงทุนชะลอไหม
ครับ ครับ
ตัวเลขเนี่ยต้องขยายแต่ชะลอ
ครับ
นะตัวเลขการลงทุนเนี่ยต้องชะลอส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่านายกพูดว่าใกล้ๆจะยุบสภาแล้ว
อันนี้เสียไหมครับลบไปครับพูดแบบนี้
ใครๆก็ การพูดแบบนี้เป็นประโยชน์ทางการเมืองแต่เป็นผลเสียทางเศรษฐกิจบ้าง
ลบนะฮะ
เพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่จะลงทุนเนี่ยก็ต้องนั่งดูให้มันมันจะใกล้ยุบสภาเดี๋ยวดูก่อนดีกว่านะให้ยุบให้มันรู้เรื่องรู้ราวเลือกให้รู้เรื่องราวใครเป็นรัฐบาลจะได้ดูทิศทางลมคนลงทุนก็บอกว่ารออีกสักไม่กี่เดือนก็ไม่เป็นไรนะที่พอพูดกว้างว่าไม่รู้ว่าจะยุบเมื่อไหร่นะยุบยุบปีหน้าเดี๋ยวไม่รู้ตอนช่วงไหนทำท่าอันนี้เป็นคือเขาช่างแล้วล่ะผมว่าประโยชน์ทางการเมืองมันสูงกว่าประโยชน์ทางเศรษฐกิจกระเทือนเล็กน้อยเขาก็เลยปล่อยผมเข้าใจเขาก็พูดไปแบบนี้มันก็มีผลแน่นอนนะ
ครับ
การลงทุนเนี่ยจะต่อนนี้หลายเดือนนี้จะเห็นว่าคนไม่กล้าลงทุนจริง
เพราะเขากลัว
กลัว
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางรัฐบาลแล้วก็นโยบายก็จะเปลี่ยนไปด้วย
ใช่ ใช่อย่าว่าแต่เรื่องปัญหาการเมืองเลยที่ก็ยังไม่รู้อึมครึมว่าเอ๊ะแล้วแล้วจริงๆแล้วมันจะยังปะทะกันอีกไหมเนี่ยเนี่ยมันก็เป็นผลทำให้คนเนี่ยอาจจะชะลออีกทั้งสภาพเศรษฐกิจเองจริงๆเนี่ยจริงก็ไม่ได้โตเต็มที่ใช่ไหมครับขยายแต่ไม่ขยายเต็มที่แต่นั้นก็ดีสิ่งที่ช่วยก็คือ
ครับ
capacity ในการผลิตในตัวเลขเราเนี่ยมันเจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เข้าไปแล้ว
ครับ
หมายความว่าเครื่องจักรทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยมันใช้ไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยปกติใช้ เจ็ดถึงแปดสิบ เนี่ยคนจะเริ่มลงทุนเพิ่มเพิ่มเครื่องจักรเพิ่มโรงงาน ฉะนั้นปล่อยตามธรรมชาติเนี่ยได้เปรียบตรงที่ว่าบังเอิญใช้มาเต็มเหยียด คงจะมีการขยายตัวบ้าง
ครับ
ในเรื่องเครื่องจักร ผมก็คิดว่าการลงทุนก็อยู่ในสภาพที่ถึงว่าขยายแต่ขยายไม่เต็มที่
ครับ ครับ
นะฮะ การบริโภคล่ะ การบริโภคของเอกชน นะ ก็เห็นชัดเจนแล้วว่าไอเนี่ยชะลอมากกว่าใคร คือคือขยายแบบชะลอ แล้วขยายนิดเดียว ผมก็เลยมองว่าไอ้ตรงนี้เพราะแสดงว่าอาการของประชาชนผู้ใช้จ่ายเอง
ครับ
นะที่ไม่เกี่ยวนักลงทุนไม่เกี่ยวผู้ส่งออกแล้วเกี่ยวกับผู้ใช้จ่ายเองเนี่ย
ครับ
มีอาการขยาดกลัวๆอยู่ นะหรือว่าอาจจะมีปัญหาหลายอย่างที่ทำให้ไม่มีเงิน ใช้จ่าย
ครับ
เต็มที่ ตัวเลขมันจะโชว์ออกมาว่าการการบริโภคเนี่ยจะโตช้าๆ
ครับ
โตช้ามากนะครับเกือบจะนิ่ง ตรงนี้ทำให้เราเห็นว่ามันก็มีส่วนทำให้เศรษฐกิจมันมีผลเกี่ยวกับตัวนี้ด้วย ประชาชนที่เขาบริโภคทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย อาจจะมีส่วนหนึ่งที่ได้รับการกระตุ้นจากขึ้นเงินเดือนให้ นะให้เงินเดือนเพิ่มไปอีกแปดบาทสิบสี่ สิบกว่าบาทต่อวันของรายได้ขั้นต่ำ
ครับ
ให้เงินเดือนข้าราชการสูงขึ้นให้เงินเดือนสสสูงขึ้นให้อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีผลทำให้คนอยากได้เงินมากขึ้นจะไปใช้จริงแต่เงินเฟ้อมันกำลังขึ้น
ครับ
มันก็จะไปหักลบกลบกันอยู่ เงินเฟ้อกำลังขึ้นจริงๆนะฮะ อาการชัดเจน
ชัดเจน
ดังนั้น ผมเชื่อว่า ก็จะทำให้เขาเนี่ยต้องระวัง
ครับ
คนต้องระวังหลายอย่างนะฮะ การใช้จ่าย จะไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็ใช้จ่ายไปใช้จ่ายไปเท่าที่ใช้ได้ แต่ไม่เต็มที่ คนก็จะกังวลและบางทีตัวเลขเงินเฟ้อเวลานี้อาจจะปลอมเล็กน้อย
ครับ
ทำไมปลอมเล็กน้อยก็เพราะว่า การเมืองเนี่ยไม่อยากให้ตัวเลขมันโชว์เต็มที่ก็เลยต้องใช้วิธีการแค่ๆไปตบๆคูๆไว้อย่าให้ขึ้นของขึ้นราคา ดึงๆลังๆไว้หน่อยเพื่อตัวเลขมันโชว์ว่ามันยังไม่ค่อยขึ้นแต่อาการมันมาแล้วนะมันอาการมันมา ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยต้องระวังมากเมื่อระวังมากในที่สุดแบงก์ชาติต้องทำไงแบงก์ชาติก็ต้องดึงไว้เพราะกลัวเงินเฟ้อเงินเฟ้อเป็นโรคที่ว่าถ้าเบื่อเกิดแล้วเนี่ยมันฉุดยากมาก
ครับ
ฉะนั้นกันไว้ดีกว่าแก้เขาก็ต้องพยายามฉุดนำหน้าเหมือนเราเหยียบเบรกรถอะคุณสุพินเห็นรถจอดแล้วค่อยมาเหยียบเบรกมันก็ตูมเลยครับ
ครับชนเลย
มันมันก็ต้องรอดูอาการไอ้เขาไฟมันแดงอยู่หลายทีแล้วนะเราก็ชะลอ แบงก์ชาติก็พยายามเหยียบเบรกโดยการขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
ขึ้นดอกเบี้ยมันก็จะไปดึงให้ให้ทำให้ต้นทุนการผู้ประกอบการมันสูงขึ้น
ครับ
คนก็จะลงทุนน้อยลง
ครับ
นะฮะไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีเหตุ ที่ทำให้ ภาพรวมที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่พูดถึง อาจจะมีตัวอื่นอีกนะครับผู้ส่งออกก็แม้ว่าส่งออกต้องเพราะค่าเงินมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะการส่งออกของของคนคนเนี่ยเพื่อ พอได้แลกมาเป็นเงินบาทเนี่ย มันกลับมาน้อยลง
ครับ
มาจิ้นมันต่ำลง ตรงนี้ก็เป็นปัญหา
ครับ
อีกตัวหนึ่ง
ครับ
อีกตัวสุดท้ายที่จำเป็นมากที่ต้องอย่างน้อยต้องพูดก็คือค่าใช้จ่ายภาครัฐ
ครับ
คือระบบเศรษฐกิจเนี่ยภาครัฐวันนี้ทำอะไรเพราะก็ปั๊มเต็มเหยียดนะฮะตัวโก่งเลยนะฮะปั๊มเต็มที่ดูยังไง สองจุดสอง ประมาณสองล้านล้านงบประมาณแผ่นดินเนี่ย ภาครัฐเนี่ยอัดเข้าไปเนี่ยเต็มเหยียดเลยนะฮะเพื่อจะให้ขาดดุล คือใช้เกิน ใช้เกินใช้ใช้เกินที่มีใช้เกินที่เงินตัวเองมีเนี่ยนะฮะก็
ใช้การดุลใช้เกินดุลที่ตั้งไว้ ครับ
ขาดดุลประมาณ สี่แสนสองหมื่น ล้าน
ครับขาดดุลขาดดุลนะงบประมาณ
อันนี้ ขาดดุลจะขาดดุลนะฮะปีหน้าเนี่ย สี่แสนสองหมื่นล้าน
แล้วมีผลกระทบอะไรมากขาดดุลเนี่ยทุกปี
เขาต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจมีผลกระทบแน่ระยะต่อไปเนี่ยคือตอนนี้เขายังรักษาหนี้สาธารณะอย่าให้น่ากลัวเกินไป
ครับ ครับ
ยังมีไทยเข้มแข็งที่อัดลงไปอีกประมาณเท่าไหร่ครับ สองถึงห้าแสน
ครับ
ล้านอีกด้วยนะฮะ
ครับ
ฉะนั้น รัฐนี่พยายามอัดเงินปั๊มเงินปั๊มเงินเข้าไปเต็มที่เนี่ยนะฮะเพื่อพยายามไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
อันนี้ก็มีผล นะที่คล้ายๆประคองสิ่งต่างๆยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่ที่รัฐทำ
ครับ ครับอาจารย์ฮะที่ขออนุญาตนิดนึงท่านผู้ชมครับท่านปานเทพกล้านรงค์ลานเนี่ยท่านเป็นประธานปปช ท่านได้เป็นวิทยากรที่ ที่มูลนิธิหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเชิญไปนะฮะท่านปานเทพกล้านรงค์ลานประธานปปชท่านบอกว่า ประ ประเทศไทยเนี่ยสูญเสียประมาณหนึ่งแสนล้านน่ากลัวมาก
ครับ
สูญเสียหนึ่งแสนล้านนั่นก็หมายถึงว่า
มันเสียในการโกงใช่ไหม
สูญเสียก็คือด้านการ หมดไปเบี้ยบ้ายรายทางเช่นงบประมาณเฉพาะพัฒนาเนี่ยห้าแสนล้านแต่หนึ่งหนึ่งแสนล้านต้องหมดกับการ
อ๋อ
เบี้ยบ้ายรายทางคือธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองจากหน่วยต่างๆเกี่ยวข้องกับดีนั่นก็หมายว่าแทนที่จะ พัฒนาได้ห้าแสนล้านแต่หนึ่งแสนล้านหมดไปกับสิ่งนี้ไม่ว่าไม่รู้ว่าหมดไปทางไหนอาจารย์มองอย่างนี้ท่านท่านการปานเทพบอกว่าน่ากลัวท่านบอกว่าท่านก่อนเข้ามาเนี่ยท่านไม่นึกไม่ถึงไม่นึกไม่ถึงว่าจะมีสิ่งที่น่ากลัวแบบนี้
ครับ อืม
อาจารย์มองอย่างไรครับมีทางมีทางแก้ไขไหมครับ
ความจริงผมเพิ่งเจอท่านปานเทพเมื่อไม่กี่วันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ท่านเป็นคนที่ น่ารักนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ก็ห่วงใยปัญหาที่ผมเห็นด้วยนะ
น่ารัก ปัญหาประเทศบ้าประเทศชาติมาก
ประธานปปชเนี่ยคือปัญหาเนี่ยเราต้องดูตัวเลขนี้ชัดๆเลยนะท่านเอาตัวเลขนี้มาเนี่ยนะน่าน่าห่วงตัวเลขท่านยังต่ำกว่าความเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ยผมดูนะ
ครับหนึ่งแสนล้านฮะบอก
เพราะอะไรรู้ไหมครับผมบอกให้ สองล้านล้านเป็นงบแผ่นดิน
ครับ
ถ้าเอาตามประธานหอการค้าพูดเนี่ยประธานหอการค้าบอกนักธุรกิจที่อยู่ในสังกัดทั้งหลายบอกว่าตอนนี้เนี่ยโดนไปประมาณ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหครับ
ใช่ไหมฮะท่านสามสิบเนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาจากงบไหนผมผมเดาว่าไม่ใช่งบงบทั้งหมดเพราะว่าสองล้านล้านเนี่ยประเทศไทยเนี่ยใช้กับงบประจำเช่นเงินดวงเงินเดือนมันไอ้ตรงนี้มันโกงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเงินเดือน
ครับ เป็นเงินเดือน
อ่าไปไอ้งบลงทุนเนี่ย
นี่แหละนี่ครับ
คือส่วนที่โกง
งบประมาณ
ฉะนั้นถ้างบลงทุนส่วนที่โกงแปลว่าอะไร งบลงทุนของเราเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสองล้านล้านมันเท่าไหร่มันก็ประมาณ สี่แสน ห้าแสนล้านเนี่ยนะ
ครับ
ตัวเลขของคุณท่านปานเทพก็คือ
ท่านปานเทพ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่
ห้าแสนล้าน
ห้าแสนก็คือหนึ่งแสนบาท
ก็หนึ่งแสนล้าน
หนึ่งแสนล้าน
ท่านคิดว่ายี่สิบแต่ว่าคุณถ้าเอาตามตัวเลขของประธานหอการค้าที่อยู่เป็นคนจ่ายนักธุรกิจจ่ายจริงอ่ะ
จ่าย ครับ
เขาบอกสามสิบ สามสิบก็ต้องประมาณสัก หนึ่งจุดห้า แสนล้าน
หนักเลย
อ่านี่คือความเห็นผมนะผมคิดเอาเองของผมตามตามตัวเลขที่เขาบอกมาเป็นข้อมูลผมก็คำนวณเอง
อันนี้หนักหนัก ครับ ครับ
แสนกว่าล้านเนี่ยเอาไปแบ่งกันสมมติเราไม่ว่าทุกกระทรวงนะสมมติแบ่งกันยี่สิบกระทรวงหาร
ครับ ครับ
ตัวเลขมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแต่หารให้เห็นภาพ
ครับ
แสนห้าหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นล้าน
ครับ
ก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านรายกระทรวงเฉลี่ยกันไป
ครับ
หมายความว่ามีการเฉลี่ยโกงกันในแผ่นดินนี้เนี่ย
ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย ล้าน
หนัก
รายกระทรวง
หนักเลยนะครับ
นี่บางกระทรวงอาจจะเป็น ห้าหมื่น ล้านบางกระทรวงอาจจะ ไม่โกง
ครับ
ก็เป็นได้แต่ว่านี่โดยภาพตัวเฉลี่ยเนี่ย
ครับ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวนะอาจารย์
น่ากลัวยังไงมันหายไปเงินเรามีน้อยอยู่แล้วกลัวสองประเด็นฮะหนึ่ง เงินที่ควรจะมาพัฒนาประเทศเพื่อการลงทุนแท้จริงได้ได้ผลเป็นกอบเป็นกำเช่นได้โครงสร้างพื้นฐานที่ดีๆมาหายไปตั้งเยอะ
มหาศาลเลย
มหาศาลเนี่ย
ครับ
ไปอยู่กระเป๋าคนสอง สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรเราลงทุนเพื่ออนาคตน้อยกว่าคนอื่นอยู่แล้วผมให้ตัวเลขคุณสุทินจากที่ผมไปเฝ้าสังเกตมานะ
ครับ
งบประมาณแผ่นดินของสิงคโปร์เนี่ย ทุกร้อยบาท เอาไปลงทุนสี่สิบสี่บาท
อ๋อครับ
โดยประมาณนะประเทศคล้ายๆแบบนี้จะประเทศไม่ได้ลงทุนเยอะเช่นประเทศอื่นๆก็เหมือนกันเอาจีนจีนยิ่งก็สี่สิบนะประมาณนี้อินเดียสามสิบกว่า
ครับ เขามีรั่วไหลไหมทางของเขา
ต้องรั่วไหลบ้างล่ะแต่ผมว่าไม่ไม่หนักเท่าเราล่ะนะไม่คงคงหนักบ้างไม่หนักบ้างแล้วแต่ประเทศสิงคโปร์ไม่รั่วไหลนะเราถามว่าเราต่ำกว่าหมดอะต่ำกว่าสิงคโปร์มาเลเซียต่ำกว่าอินโดนีเซีย
ก็มีบ้าง ไม่มาก ครับ
ฟิลิปปินส์ผมไม่แน่ใจต่ำกว่าจีนต่ำกว่าอินเดีย นะฮะต่ำกว่าญี่ปุ่น ที่งบลงทุนเรามันน้อยเงินเราไซส์มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่ว่าแล้วยังลงทุนเปอร์เซ็นต์น้อยอีกแล้วยังหายอีกเนี่ย
ครับ
อันนี้อนาคตยุ่งอะเพราะว่าเราเราปล่อยให้ระบบมันเสียหายอย่างนี้คือคนดูดเอาไปใช้เล่นเนี่ย
ครับเดี๋ยวอาจารย์นิดหนึ่งเมื่อกี้ผมพูดเกริ่นในรายการผลกระทบเศรษฐกิจในสามจังหวัดภาคใต้ความไม่สงบเนี่ยมีผลกระทบไหมฮะด้านการท่องเที่ยวการลงทุนก็ดีการพัฒนาอะไรต่างๆก็ดีทางทางใต้นี่กระทบไหมฮะ
ส่วนตัว มันมันต้องมีผลนะฮะในเชิงท่องเที่ยวเนี่ยมีผลแน่เพราะอะไรครับไม่มีใครที่เลือกที่เที่ยวที่อื่นได้และปลอดภัยจะไปเลือกที่เที่ยวที่ไม่ปลอดภัย
ครับ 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 ท่านแนะนำยังไงทางใต้ต้องแก้ปัญหาแบบไหนถึงจะเข้าจุดที่แท้จริง
ผมก็คิดว่าต้องทำให้ข้อตกลงเกิดขึ้นในเชิง ความความสมดุลให้สงบว่าให้รู้สึกว่าทุกคนเนี่ย
สงบ
ผมเคยพูดปาฐกถาที่ศาลากลางนนทบุรี
ครับ
เรื่องสมดุลวิถี
ครับ
พอสังคมไทยเวลานี้เนี่ยถ้าเผื่อเรามีสมดุลวิถีเช่น
ครับ
ให้ทุกที่เนี่ยมีผลมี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 จุดมีเรียกว่าอะไรนะ มีความสมดุลทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะให้ผลประโยชน์กระจายทั่วถึงสมดุลทางการเมืองให้กระจายอำนาจให้ให้พอสมดุล กระจาย แล้วก็มีที่ยืนทางสังคมมีศักดิ์ศรี